วันนี้อะไร ZX120 เราลื้อแล้วนะครับ มาด้วยอาการรั่วนะครับ ซีลคอแข็งนะครับ และหลวมด้วยนะครับนี่มือกดก็ลงนะครับแล้วคอซีล ตัวนี้เป็นรอยอีกครับ นี่ ตัวนี้เป็นรอยด้วย ซีลก็แข็งๆนะครับ หลังก็หลวมคอก็น่าเป็นรอยหน่อยนึงนะครับ นี่ดูนะครับ เป็นรอยหน่อยนึง แล้วก็บล็อกเพจเป็นรอยหน่อยครับ นี่ฮิตาชิยังคงเดิมนะครับ ทองเหลืองดีครับ นี่ทองเหลืองดีนะครับ ทองเหลืองก็ยังบล็อกก็เป็นรอยนิดหน่อยครับ เพจเหลือสวยครับ อย่างนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ เป ลูกหลังเป็นรอยเยอะหน่อยนะครับ นี่ลูกหลังเป็นรอยเยอะหน่อยไม่แน่ใจว่า นี่เห็นนะครับ นี่เป็นรอยหน่อยนะครับ นี่หลังเป็นรอยนะครับ เปหลังเป็นรอยหน่อยจะให้น้ำมันดีหน่อยแต่เราก็เดี๋ยวจะแลบให้ครับไม่เป็นไร แค่นี้เราขัดให้ได้นะครับเรา save ให้ได้ครับ มีปัญหาเรื่อง อย่างเดียวเรื่องซีลคอหน้านะครับ เราจะลองดูก่อน เปลูกหน้าสวยนะครับ แต่ลูกหลังเป็นรอยครับ ลูกหน้าสวยครับ หลังเป็นรอยหน่อย อย่างนี้เราก็เปลี่ยนชุดซ่อมที่เฮียเขาเอามานะครับ อย่างนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรอะไรครับ นิ้วสวยบล็อกสวยครับ มีแลบบล็อกประกอบเปลี่ยน O-ring ชุดซ่อมนะครับ O-ring ชุดซ่อมนี่แบนหมดแล้วนะครับ ก็เลยรั่วนะครับ นี่เตี้ย เตี้ยเลยนะครับ นี่ O-ring เตี้ยเลยนะครับ เดี๋ยวอีกทีก็จะมาดูตอนล้างเตรียมของนะครับ นี่ต้องดูภาพไปนะครับ เป็นรอยหน่อยอะไรเงี้ย เราจะเตรียมของประกอบ